หมูอยู่คนเดียวเหรอหมู จ๊ะเอ๋ โอ้ you come back. ป๊าป๊า take you back เหรอลูก โอเค Good boy. What you want to tell หมอ something เหรอลูก ทำไมดูฟิฟิแอนสันกันลูก เฮ้ย ฮัลโหล Are you okay? ไปหาหมอมา You okay ไหมลูก แม่ป๊าป๊า ป๊าป๊า go home เหรอ Yeah. เดี๋ยวแม่ดูแอนสันกัน โอ้ you come back. โอ้ hello my scat. Yeah. What doctor do? <laughs> I see. ไอ้หมูก็หวง อย่าเพิ่งหวงสิลูก ให้แม่ดูแอนสันก่อน ให้มา looking แอนสัน โอเค Hello my son. What now? You want to tell more something? What's wrong with you leg? Oh, you want to, oh, you cry. What you hurt อะลูก ไปหาหมอมา What doctor do for you? ให้มา looking you ear ไหม โอ้หาว่ากลัวตายจะตายนะ โอ้ป๊าป๊า take you back เหรอลูก Good boy ไหนแม่ดูสิ Hello my son. ฟิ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  stop first. หมู have to do อีหมูก็หวงเมื่อจูบแอนสันติด แม่จะพอแอนสันกันลูก What's wrong with แอนสัน Not be jealous boy. Stop. เดี๋ยวแม่ดูแอนสันก่อน มันจะมือติ้งหมดอะก็จะไปหมูเลย มันหวงอะอย่างขนาดนี้หมู แม่จะดูแอนสัน cry เนี่ย Hello my scat. What's going on? Why doctor put that one? Can หมอ take out? <laughs> Doctor put that one. Can หมอ take out? What is it? Can หมอ looking? Oh, can หมอ looking scat? โอ้ you cry. แม่ขอผ่อกำ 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 แอนสัน Stop, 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 stop. หูเปิ้นเป๋นยำหู โอ้ you cry. What going on? Can หมอ take out that one? What is it? อะไรอยู่ในนี้อะลูก มันไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม No.
โอเค Hello, my boy ของแม่ แอฟฟี่ stop now. เพราะมันหวง เพราะมันหวง Yeah, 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 yeah. Cannot touch Anson. Anson จะ come from his hospital. โอ้ you okay ไหมลูก หืม โอ้ ฟีฟี อีนี่ค่ะ ยุบแอนสันได้ติ๊กฝ่ามือมันเนี่ย ฝ่ามือมันเถอะ What now? Camera looking Anson little bit. What now ลูก เอา sit down. เปิ้นเคี่ยงตัดหญ้ามันดังแน่ มันก็กั๋วยำโม่ Hello Anson, you want to go ชั่วไหม You want to go ชั่ว เดี๋ยว <laughs> Baby, stop. What is it? ประมาณเนี่ย ประมาณเนี่ย มือมันขี้แข็ง จะห่วงทำไมเนี่ย โอ้ ฟอแอนสัน ฟอสภาพแอนสันเหรอ ฟีฟี เดี๋ยวกูตี๋มึงนะ เดี๋ยว Hello, my boy. You okay? โอ้ ไปหมวย แม่บ่ได้ซื้อกับของกับข้าวเลยปะเนี่ย ไปหาหมอมานะคะ แอนสันไปหาหมอมา ได้ยามาสองอย่าง หูมันเป็น หูเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ หูมันเป็นหนอง หมอก็เอาเจาะเลือดไปตรวจนะคะ ยังไม่รู้ผล จะรู้ผลวันศุกร์นะคะ อันนี้ยาใส่หู เอ้า มันก็เหมือนกันนี่หว่าลูก เราก็มีแล้วนี่ ใช่ไหม อันนี้ยาใส่หูหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ได้อย่างนี้ นี่ยากิ๋นหนึ่งหลอด รู้ไหมว่าเสียเงินไปเท่าไหร่ <laughs> มันอยากจะอู้เลยเนาะ 27,000 บาทเจ้า เจาะเลือดไปตรวจยังบ่ฮู้ผล แต่เดี๋ยวรอรู้ผลวันศุกร์ ปอนบอก ใบเสร็จก็บ่ได้มา คุณสามี เอาใบเสร็จเปิ้นเอาไปหื้อประกัน มันมีประกันไง ประกันจ่าย จะจ่ายกี่บาทมั่ว หมดไป 27,000 บาทนะ 27,000 บาท ถ้าเป๋นเงินตี้เดนมาร์กอะ 5,000 เต้าใดเนี่ย 5,300 5,400 เจ้า 5,400 บาท 5,400 โครน หมอเปิ้นก็ล้างหูหื้อ ล้างหูแล้วก็เอาเลือดไปตรวจ ทำไมล่ะลุง วางยานอนหลับไง มันเสียเพราะอะหยัง เพราะก่ายานอนหลับเนาะ ยานอนหลับหมด นั่นแหละ มันแปงเพราะยานอนหลับเจ้า เพราะต้องล้างหู หูมันเป๋นตุ่ม หูตังในอะ เป๋นตุ่ม เป๋นหนองอะหยังหมด เป๋นหนอง หนองมันไหล ตอนนี้หมอเอาเลือดไปตรวจก็ยังไม่รู้ผลนะคะ นี่แหละเจ้า เลี้ยงหมาก็เสียเงินนะคะ ไม่ร้องสิลูก ไม่ร้องนะคะ โอ้ เมายานอนหลับอยู่ แม่อุตส่าห์ฟั่งเลิกงานกลับมาหา น้อยหมู หมูอยู่ใต้เตียงแหละ มาขังแล้ว หมดเวลาขัง นี่แหละค่ะ เลี้ยงหมา